เ้าวสบายดีพี่น้องให้พี่น้องมัดหล่อให้เด้พี่น,น,น้องระเบิดเกี่ยวนาทีเป็นเสียหัวพี่น,น้องไม่ว่าขี้สลิงนะพี่น้องเนาะไปน,น้ำกันพี่น้องไปกระดังเกลียวโตเป็น,ปนจิไปเห็ดงานจีบการเห็ดงานเป็นพี่น้องไปจีบขามฟางไปหุ้นพี่น้องขามน้ำคง้ง อ้าวไ้ได้พี่น้องคู่ขามไปเฮ็ดงานอยู่ฟังนั่นพี่น้องคี่สลิงไปพี่น้องไปได้วพี่น้องอ่ไล้ที่สองพี่น้องไปเฮ็ดงานอยู่ฟังนั่นพี่น้องเรียกเรียกในขาโมได้พี่น้องใส่สลิงเอาไปพี่น้องไปพี่น้องเที่ยวอีกแล้ว เสียสมภิโทษขึเนเขาพี่เนาะปัญญาการชีสติ่งอันนี้พาพี่น้องมาเลาะสะพานสะดิ่งพี่น้องขัวหอยหรือว,ว่าสะพานแขนพี่น,นเนาะนาวเล่นขัวหอยขัวหอยไทยเล่นสะพานแขนเนาะ ขวัวสดิงในวดสะพานสดิงพี่นาใส่สดิงท้งานพี่นเนียเป็นขัวนะพี่เนาะน้พี่น้นนนะแต่ยาพี่น้ะง่วันนี้พี่นะตามตามส้มไปน้วกันว่าิเป็นแนวใรพี่งนืะ นำไล่ขักไปเนาะอ้าวผ้ายางว่าผ้าขามกุวัสดิงนั่นแหละพายนะไม่เป็นก่อนติดตามไปต้วงกันพี่เนาะบรรยากาศลูกค้าในการเสียวๆอย่พี่นอ้องเลยมันอยากจะวโยกี้นอนเปร์น,นะพี่นอ้องหรือว่านอนอูนะ สียบโยกนอยนหนึ่งแล้วไปนอ๊น้อยแต่ไปน้องกันนี่เนาะตามชมวาสิรอดหรือ่ลอดอร์มานี่ซมไปนองกันเนาะี่นองน้องวาสิไปถวันสมืมนี่เมิไปก่อนี่นอง อย่างตามสควอสดิ้งนี่ก่อนมาสิพาพี่น้องไปหอนไซตามมืองตามส้มเหมือนกันนะพี่น้องเนี่ย้านี่ยเขาเสียคขาในเต็มพี่น้องมาหอนจุดนี้แล้วมืองมีงน้ำสักกนฝนมอดสิบไปเดี๋วพี่น้อง เป็นกระเมียนพี่เนอะ1าคาำส้มไปได้หลายมองพี่เนอะาคาค้เป็นเพ่งกันเยพี่น้องเด้อ,อเป็นตามเป็นใจเป็นิลปาค้ำอีกพี่นาะขาคาำค,คูว่าสลิงนี่เด็กคูณน้อยนี่ซเแซนกีบพี่เนอะ คุณยาสองแสนขีบบาทเสียวแล้วฟู้คนหันไปเสียวันไปเนาะน้ำเสียวแหงไปเนาะมันมาไลแหงกระดาษ เออพี่น้องแมนมาลัวครับอ้าวนี้ขามขัวท่อพี่น้องมาสิไปหอดจุดไล่พี่น้องสิภาพพี่มึงน้ำตกไกล่เดินไปน้ำกันพี่น้องส่งไปน้ำกัน สวัสดีนะฝนนะขึ้นแห่งพี่น้องซาร่าพี่น้อง,งเห็นบน่เคยเห็นบ่น,นี่พี่น้องดีจีดีมองเป็นเอาปลาพี่น้งองเียวหางขามบ่พี่น้องพี่ดาเพิ่นไปเพิ่น ไปทั้งสลิงพี่น้องใส่เสียงโหนไปพี่นาะพวกเอาปลาเป็นปลาไปทำมาซานพี่น้องรักปลาปลาลูกตอน้องดีพี่น้องรักพี่เน้งองว mm hmm. า,า,า,าดเสียวนะพี่น้องทางสิไปข้างหน้าพี่น้อง เอ้ยไปต่อยพี่น้องปลายตามควายนราพี่น้องอันนี้ปลายบอกไลลขักว่าวันนีที่พาพี่น้องไปหอดไซเนาะอ่ะทำครัวเสร็จ ว่าสดิดที่เก่าพี่น้องสาวไปน่ะพอขายกันได้น่ะบาดเสียวไอต่อยนาะส้ามหอนจุดหมายแปทางพี่น้อ,อนงอว่าวัจะไปหอนไซมือเนี่ย สองแสนกีบเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยจะจะากงานทำสะพานหรือว่าขัวเบิกมือก็ได้พี่น้องเป็นโมงเวลากำหนดให้จะจะงานกี่ฬาก็ได้จากขามเมิกมือจพนเป็นปีตก็ได้เป็นโมเดลวาเสียแล้วสองแสนกีบไปงางเต็มทีพี่น้องหุ่่มกันก็นได้ เอาที่สบายใจขึ้นมาได้มีตรนะหนักไหเนาะปล่อยคนเขียนบอกหลักพรอนก่อนพี่เนาะหักกระนาดเอ้ยมันเนี่ยได้ไปต่อยพอี่เนาะ สามห่อนโมงุดไม้ไปทางไปเนอะมาสิไปห่อนไส่มาเนี่ย่างไป,ไปขนาดพีเนอะมือไปน้ำกันมัน อไรเธอได้ใครแบบพี่นอ้องใครสีหงนจุดไม้นะ่อใครวันนี้มันทางบเอออยักตักพี่นอ้นองมันมากลละพี่น้องมีมากอะจะมีจานาทีเพิ่ยังนเลพี่นอ้อง bắt sẽ hay không nên năm Nó nhớ anh Phân Nó nhớ Nó nhớ nhỏ ทานครั้งหน้าเหมันเกตด์ีมนขันตอนสุดท้ายเลยเด็พี่น้องสีล่งใส่มวงน้ำตกตาด,ดัวรุลงขันตอนสุดท้ายเนี่ยเนี่ยเห็นดนะพี่น้อง ท้ายไ,ไปอีกพี่นองว่าดูดน้ำกันยุด่ข้แม็กพี่น้องไม่มาแล้วพี่น้องมาหอนแล้วนี่เวนทีสำคัญพี่น้องจุดไข้แม็กคนไปไปกลับมา มาหมดหมดเลยที่ว่ามาหมดหมดเทนมากี่น้งเนอนี่แมงพี่นกเียาบอบบดเลยไล่ขัดพี่นกปันน,นี่สชเก็บผ่านสัดสัดน้อยเยอน้อพี่นกเนออ่าที่ทายนำตกคักๆให้แมงมัน มันยังชู้ใจได้บังเ้ยโนาะเจ็บบรรยากาศไหลคขักไปเนาะสูบไ่ไกลๆได้บังไม่ต้องไปต้องกันความสวยงยยมามเฮ้นงอไบายบันน่ กระสอคลิปนี้ย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนพะื่เปลี่ยนขั้นใจทำคลิปดีๆพี่ให้น้องเองพื่อเก,าออกนะ่าคณะประสิทธาพี่พาหน่องไปใช้เองวันนี้นส่งน,น้ำตกไปก่อนพี่น้องบายบายพอกันคลิปหน้าพี่น้อง